สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับปัทมาบิวตี้รีวิวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวนี่ตัวนี้นะคะJust Modern นะคะ ปิดเหม่งนะคะ ก็คือสามารถปิดผมขาวก็ได้ปิดเหม่งก็ได้นะคะ เป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ค่ะคือ Just Modern นะคะ ปิดเหม่งปิดผมค่ะ มี2สีด้วยกันนะคะ สีดำธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นยังไงเราลองมาดูกันนะแพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พกพาได้นะคะ ตัวนี้เปิดมาดึงถ้าดึงตรงนี้ออกมานะคะนี่ก็นี่เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นแป้งที่อัดเป็นผงแข็งๆเอาไว้นะคะมันแป้งฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนข้างล่างนะคะ ก็ถ้าเราหมุนออกมานิดนึงดึงออกมานะคะ ก็จะเป็นนี่เป็นพัฟนะคะ ที่เราสามารถจุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเอามาป้ายได้นะคะคล้ายๆกับพวกแป้งพวกอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วก็มีกระจกให้ด้วยในตัวนะคะ ก็คือพกพาได้เติมได้ตลอดทั้งวันเนาะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ส่วนสีดำก็คล้ายๆกันเนาะ สีดำนะคะ ก็คือจะเหมือนกันเนาะ อ๋อ ถ้าบอกสีเขาก็จะบอกที่ตูดนะคะ ว่าเป็นสีอะไรอย่างนี้นะคะ มีสองอันนี้เป็นสีดำเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
Okay.
ก็ถ้าสังเกตเนื้อเปรียบเทียบครีมกันนะคะ ก็คือจะเห็นว่าสีดำก็ค่อนข้างที่จะเข้มกว่าสีน้ำตาลเข้มนะคะ ข้างล่างก็เหมือนเดิม ก็คือหมุนนิดหน่อย ก็เป็นพับนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองเฉดสีกันดูนะคะ เริ่มจากสีดำก่อน นี่ ไปนะคะอันนี้ก็คือโทนสีดำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้สีน้ำตาลเข้ม นี่ อันนี้เป็นเนื้อฝุ่นนะคะ อย่างที่บอกก็คือจะเนื้อไม่หนักมากก็จะเบาๆ เราก็สามารถป้ายปิดเหม่งได้เลย ก็โทนสีก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ 2ตัวนี้นะคะ คือตัวละ 180 บาทนะคะ ที่ร้านปัทมาบิวตี้นะคะ ซื้อได้เลยนะคะ ที่ร้านปัทมาบิวตี้อย่าลืมกดกริ่ง Subscribe ด้วยนะคะ ข้างล่างนี้เลยแล้วก็มีลิงก์สั่งซื้อช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนี่กด subscribe นะคะ ตรงนี้เอาไว้นะคะ ช่อง Channel ปัทมา Beauty นะคะ Facebook หรือว่า Shopee หรือว่าทุกช่องทางนะคะ กดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ร้านด้วยนะ เราจะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะเนาะเราอาจจะแบบแอบแจกส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องติดตามนะคะที่เพจเราแล้วก็ที่ Channel ของเรานะคะ ปัทมาบิวตี้ค่ะ บ๊ายบาย